หากคุณกำลังวางแผนเดินทางจากขอนแก่นไปยังภูเก็ต หรือจะกลับจากภูเก็ต กลับขอนแก่น ใช้บริการรถทัวร์สบายๆของสมบัติทัวร์รุ่น Supreme กันได้เลยค่ะ ขาออกจากขอนแก่น ขึ้นรถที่สถานีขนส่งผู้โดยสารขอนแก่นแห่งที่ 3 มีรอบเวลาเดียว คือ 15นาฬิกา30 นาทีและจะถึงภูเก็ต ประมาณ 12นาฬิกา20 นาทีในวันถัดไป กรุณานำบัตรประชาชน หรือหนังสือเดินทางไปใช้ซื้อตั๋ว เปิดขายตั๋วตั้งแต่ 06 นาฬิกาถึง 22นาฬิกา30 นาที สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ตามหมายเลขที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอ ขากลับจากภูเก็ต ขึ้นรถที่สถานีขนส่งผู้โดยสารภูเก็ตแห่งที่ 2 รอบเวลาเดียว คือ 16 นาฬิกาถึง 12นาฬิกา49 นาทีของวันถัดไปที่ขอนแก่น กรุณานำบัตรประชาชน หรือหนังสือเดินทางไปซื้อบัตร เปิดขายตั๋วตั้งแต่ 8 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ตามหมายเลขที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอ หมายเหตุ ระยะเวลาการเดินทาง ประมาณ 21 ชั่วโมง มีบริการ Wi-Fi ห้องน้ำ ผ้าห่ม หมอน และที่นั่งแบบปรับเอนได้ ตารางอาจมีการเปลี่ยนแปลง กรุณาเช็คก่อนเดินทางค่ะ